สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับน้าแดนนั่งอยู่ที่หน้าตลาด พุเตยนะครับก็มีน้ำอ้อยสดๆนะครับขวดละ10 บาทแก้ว20 บาทแล้วก็มีกล้วยมานะครับ มีกล้วยมาประมาณ40หวีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าดวงดีแต่เช้านะครับ เพราะว่าน้าแดนได้เหรียญ ที่ระลึก ที่สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ และขายกล้วยได้นะครับได้มา1เหรียญสวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ดูรูปด้านหน้าเหรียญนะครับ พระนางเจ้า สิริกิติ์นะครับ เหรียญ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ สวยงามมากครับ อยู่ต่างจังหวัดเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับเหรียญแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาไม่ค่อยถึงนะครับ นานๆจะได้เห็นกันสักทีหนึ่งนะครับเหรียญที่สวยงามแบบนี้แต่ก็มีการผ่านการใช้งานมาไม่น้อยนะครับ แต่สภาพเหรียญก็ยังอยู่ค่อนข้าง 60% นะครับ ก็ยังถือว่าไม่เก่ามากนะครับนี่นะครับ ได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็สวยงามมาก พลิกดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับสวยงามครับท่านผู้ชม ข้างหลังจะเขียนว่าเฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษานะครับ 12 สิงหาคม 2550 ด้านล่าง จะเขียนว่า 10 บาทแล้วก็มีคำว่าประเทศไทยนะครับ เราดูนะครับสวยงามมากนะครับ วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้เหรียญนี้มาอีกหนึ่งเหรียญน้าแดนเป็นคนชอบสะสมเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกนี่นะครับ จะเก่าใหม่ขนาดไหนน้าแดนเก็บหมดนะครับไม่มีให้หลุดออกไป ถ้าเจอปุ๊บก็ต้องเก็บทันทีนะครับ แล้วก็เหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียน ถ้าน้าแดนเห็นสภาพ ใหม่ๆนะครับเหรียญรัชกาลที่ 9 สภาพใหม่ๆที่ยังไม่ชำรุดมากน้าแดนเก็บหมดนะครับไม่ให้รอดออกไป ถ้าเหรียญไหนเก่าหน่อย ก็ ไม่เก็บนะครับจะเลือกเก็บแต่เหรียญใหม่ๆพศนี่จะไม่เกี่ยวนะครับเพราะน้าแดนไม่เลือกพศ ขอให้เป็นเหรียญที่สภาพดีใหม่เก็บหมดนะครับ รัชกาลที่ 10 ก็เก็บนะครับเก็บครบทุกพศแล้วรัชกาลที่ 10 แต่รัชกาลที่ 9 นะครับก็ เก็บยังไม่ครบนะครับยังขาดอีก2พศก็คือ31กับ33แต่ว่า33นี่น้าแดนจะไม่พูดถึงนะครับ <laughs> คงไปไม่ถึงถ้าได้31ก็ดีใจแล้วนะครับวันนี้ได้เหรียญสวยงาม ก็เลยมา ให้ผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ เพราะว่า ต่างจังหวัดเนี่ยยากมากนะครับ ที่จะได้เหรียญแบบนี้ นะครับ หายากมากนะครับ ใครเห็นใครก็เก็บ แต่ไม่รู้ว่าเหรียญนี้หลุดรอดมาได้ยังไงนะครับ มีคนเอามาซื้อกล้วย <laughs> มาซื้อกล้วยเมื่อตะกี้นี้นะครับ เมื่อสักพัก ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 15 นาทีที่ผ่านมานี่นะครับน้าแดงก็เลย เอามารีวิวให้ท่านผู้ชม ได้ชมด้วยสำหรับคนรักเหรียญนะครับ รักเหรียญชอบสะสมเหรียญ นะครับ ก็มา แบ่งกันชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าได้เหรียญแปลกคลิปหน้าก็จะมา ใหม่นะครับ สวัสดีครับ